สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะทางร้านของเรานะคะมี รถไถฟอร์ด77นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ ตัวตักและผาน3นะคะตัวนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เครื่องฟิตใหม่นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตักและผาน3เลยนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0929422503 หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามา ทดลองขับก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ หากสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับก่อนได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มหรือช่อง Facebook นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ